ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของมาดามยู วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 8 เจาะ 90 93 เน้น 91 97 เจาะ 80 84 เน้น 83 86 ชุด 3 ตัว 298 แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน 76 226 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ